รายการ Green Farm Variety ช่วง Inside Farm
ร่วมสนับสนุนโดย
แปซิฟิกเมล็ดพันธุ์ชื่อที่ชาวไร่ภูมิใจในผลผลิต
ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงที่2แล้วค่ะสิ่งหนึ่งที่อยากจะนำมาอวดท่านผู้ชมก็คือการนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมของเครื่องทุ่นแรงมาใช้ในการจัดการสวนทุเรียนเดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่าว่าวันนี้นวัตกรรมเครื่องทุ่นแรงของเขาที่เอามาใช้ในการจัดการสวนทุเรียนนั้นมันมีอะไรบ้างที่มันเป็นตัวบ่งบอกว่าเธอทันสมัยและมีวิธีประหยัดแรงงานได้อย่างชนิดที่เรียกว่าน่าสนใจทีเดียวตัวนี้เนี่ยตอนเช้าที่มาเห็นเนี่ยไอ้ตัวนี้เป็นหนึ่งในอาวุธที่มันต้องขึ้นไปพร้อมกับรถคันนี้นี่
ใช่ครับ
เอาบอกคนดูนิดนึง
ครับ
เป็นรถกระเช้าเพื่อใช้งานอะไร
ก็คือว่าเราไม่ต้องเดินแบกบันได และอีกอย่างหนึ่ง การขึ้นก็ได้สูงกว่าบันไดแล้วสามารถเลือกมุมองศาได้ไม่ต้องเคลื่อนย้าย
เหรอ ด้วยการขับเคลื่อน
ใช่
ตรงเนี้ยนะมีเกียร์
ครับ มีเกียร์แล้วก็โยกหมุนได้
อ๋อเหรอ
เดินหน้าถอยหลัง
นั่นหมายความว่าพงทำงานเองอย่างที่พี่ได้มาเห็นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ทำงานคนเดียวได้เลย
ได้เลยครับ
ใช้ลูกน้องทำแทนได้ไหม
ลูกน้องก็จะขึ้นต้นสูงๆข้างบน
ไอ้ต้นสูงๆนะ
ครับครับ
การทำงานก็จะมีอาวุธคู่กายอันนี้แหละมันคือ
ครับ มันคือเป็นกรรไกร
ค่ะ
บีบตัดกิ่งตัดแขนงหรือว่าเป็นตัดพวกทุเรียนที่เราไม่ต้องการออก
อ๋อตัดกิ่งก็ได้ใช่ไหมคะนี่คือการทำงานในขั้นตอนของ
อ่า
การใช้รถยกนะคะหรือว่ารถกระเช้าเพื่อไปทำงานบนที่สูงได้สะดวกสบายแต่เราคุยกันช่วงแรกนอกเหนือจากรถกระเช้านะเพื่อไปทำงานบนที่สูงได้สะดวกสบายได้ทุกทิศทุกทางแล้วเนี่ยวันนี้พงก็คิดใหม่ว่ามันมีตัวช่วยหลายอย่างอย่างกรณีของเนี่ยวัชพืชที่มันขึ้นอยู่
ครับ
วันนี้เรามีรถตัดหญ้า
รถตัดหญ้า
การจะใช้รถตัดหญ้าเดี๋ยวพี่สงสัยนิดนึง การวางแผนผังแปลง slope ก็ดีระยะห่างระหว่างต้นก็ดี
ครับ
แปลงนี้ใช้รถทำงานได้
ใช้รถครับ
แล้วแปลงเก่าของพ่อใช้ได้ไหม
ก็ใช้รถทำงานหมดเลย
อ๋อเหรอแปลว่าพื้นที่มันเอื้ออำนวย
ใช่ครับเพราะว่าเราจัดระเบียบสวนไว้หมดแล้ว
อ๋
ไว้สำหรับเครื่องทุ่นแรง
อเพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะทำสวนใหม่และอยากจะหาเครื่องทุ่นแรงมาใช้ต้องคิดกันล่วงหน้านะคะวางผังเพื่อให้การทำงานของเครื่องจักรกลการเกษตรเข้าไปดำเนินการที่ง่ายแล้วก็สะดวกอย่างสวนคุณพงษ์นี่แหละ พี่อยากเห็นว่าไอ้ที่บอกว่ารถ Airbus อะ
ครับ
รุ่นนี้มันคงไม่ได้ใช้จริง
ครับ
เพราะว่ามันหมดระยะเวลาที่ใช้
ใช่ครับ
Airbus เนี่ย ที่ทางพงเอามาใช้งานเนี่ย มันก็มีประสิทธิภาพเหมือนที่พวกสวนใหญ่ๆ สวนผลไม้อะไรทั่วไปเขาใช้กันใช่ไหม
ครับ
เราขับเอง
ขับเอง
ค่ะ และวัตถุประสงค์ที่เราจะต้องเอา Airbrush มาขับในช่องไฟนี่เลยใช่ไหม
ครับ
ส่วนใหญ่เอามาใช้งานเพื่อวัตถุประสงค์อะไรบ้าง
ก็คือพ่นสารเคมีประเภทปุ๋ย
ค่ะอ๋อปุ๋ยทางใบก็ใช้ Airbrush
ยาราปุ๋ยทางใบใช่ครับ
สารควบคุมแมลงศัตรู
ใช่ครับ
ก็ใช้ Airbrush
ครับ
สามารถผสมทีเดียวจบไหม
ใช่ Airbrush สามารถแบบทำเวลาได้เร็วและอีกอย่างหนึ่งประหยัดแรงงาน
อ๋อค่ะ
และอย่าง ใบจะถูกทุกใบ
อ๋อเหรอ
ไม่เหมือนกับใช้มือพ่น
ใช้แรงงานคน
กว่าจะเสร็จช้า
แต่โอเคสวนนี้สวนใหม่เนี่ยทรงพุ่มความสูงมันก็กำลังพอดีอะ
ครับ ใช่ครับ
Airbrush มันก็ไปได้ใต้ต้นอะไรได้เสมอ
ครับ
แต่ถ้าสวนต้นมันสูงสูงใหญ่ๆเนี่ยคิดว่ามันเหมาะมะการใช้ตัวนั้นมันอาจจะสูญเสียมะ
ก็สูญเสียเยอะแต่ Airbrush เราสามารถเร่งได้
สูญเสียเหมือนกัน อ๋อ
เร่งให้สูงได้
ค่ะ พี่สงสัยนิดนึงว่าทำสวนทุเรียนวันนี้ที่ชุมพรอย่างนี้ มันมีภาวะที่ต้องมีเสบียงต้นทุนน้ำที่จะมา ส่งเสริม
ครับ
ในเรื่องการใช้งานของเราเนี่ยตลอดไหม มันต้องมีอะไรเป็นตัวช่วยไหม
ตลอด ก็ใช้บาดาลน้ำบาดาลเป็นตัวช่วย
บาดาลอย่างหนึ่งตัวช่วย
แล้วก็มีอ่างเก็บน้ำ ขนาดใหญ่
มันต้องมีอุปกรณ์หรือตัว
ปั๊มน้ำไฟฟ้า
อ๋อใช้ปั๊มไฟฟ้า
ครับ
ปกติมันมีทั้งไฟฟ้าแล้วก็
และน้ำมัน
เหรอแล้วของน้องใช้ไฟฟ้า
ใช้ไฟฟ้าหมดเลย
แล้วมันประหยัดกับเรื่องของน้ำมันไหม
ประหยัดเพราะอย่างเราสามารถตีน้ำได้ทั้งวัน ค่าสึกหรอไม่มี
อ๋อ เลยค่ะ
มีแต่ค่าไฟ
ทุกสิ่งทุกอย่าง ได้นำความรู้ในเชิงช่าง
ครับ
มาประยุกต์
ครับ
เพื่อการบริหารจัดการสวน
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือต้นแบบของบุคคลที่มาพัฒนาพื้นที่การทำสวนผลไม้หรือว่าสวนทุเรียน ในเขตพื้นที่ของอำเภอละแมจังหวัดชุมพรนะคะต้องขอขอบคุณทางทีมงานประวิทย์กรุ๊ปที่ทำให้รายการของเราได้มีโอกาสรู้จักตัวตนของน้องพงธรวิรุณมาศผู้นี้จากพื้นที่ระดับ 50 ไร่ที่นี่นะคะการบริหารจัดการเรียกว่าเป็นระดับครอบครัวและทำงานได้อย่างเห็นประจักษ์จริงๆค่ะและในช่วงท้ายแน่นอนที่สุดที่เราจะไปเจาะลึกว่าประสบการณ์ของคนที่ทำสวนทุเรียนอย่างจริงจังให้ได้คุณภาพที่ดีนั้นเขามีวิธีการจัดการในแง่มุมของธาตุอาหารก็ดีจัดการฟอร์มของต้นทุเรียนในสวนก็ดีเขาทำอย่างไรบ้างติดตามกันในช่วงสุดท้ายค่ะ